เชิญเลยนะครับทั้งสองสนามครับ สนามหนึ่งครับพี่มาอีกครับเอ็กซ์วีรการโยธาครับกับโชกุนเอ็กมาดามนุกเอ็กปอนเจริญเอ็กปาดสีภูมิครับ เชิญเลยนะฮะทั้งเจ็ดคนผู้เล่นครับสนามสองครับเชิญครับ แตงโมซัฟเวอร์ครับ แตงโมซัฟเวอร์กับต้นผักสดครับเชิญครับสนามสองครับเราจะ kick off พร้อมๆกันทั้งสองสนามนะครับ เราจะ kick off พร้อมกันทั้งสองสนามนะครับฉะนั้นสนามหนึ่งตอนนี้รอสนามสองอยู่ครับเชิญเลยครับ แตงโมซัฟเฟอร์ครับกับต้นผักสดครับหลังจากนั้นเราก็จะได้พักครับจะเป็นคู่ที่สาม
รันรันพร้อมกันสองสนามเลย
ใช่ครับ ฉะนั้นนี่สนามหนึ่งรอสนามสองอยู่นะฮะฉะนั้นเราจะแข่งขันพร้อมกันนะฮะฉะนั้นเชิญเลยครับ อ่าแตงโมซัฟเฟอร์ครับกับต้นผักสด X สีมานอไม เอฟ ซี ครับ ออนไลน์สดๆพร้อมกันทั้งสองสนามครับสนามหนึ่งไปที่แฟนเพจแฟนคลับ FootballAcademy สองใน Facebook โดยตรงของ YouTube ด้วยครับส่วนสนามสองครับไปที่ YouTube ครับ เออเราแปะลิงก์ไว้ให้หน้าเพจทั้งสองสนามนะครับตอนนี้ครับเข้าไปดูได้ครับ โอ้โหผ่านมาถึงตรงนี้แล้วแต่ละคนนี่สุดยอดแล้วครับใครจะเป็นสี่ทีมแกร่งในรอบรองชนะเลิศครับเออสามทีมในเกมครับและจะมีอีกหนึ่งการ์ดนางฟ้าครับอ่า เออบอสโบ้บอกเสียดายมากครับบอสโบ้ออกบ้านมามันจะได้ออกบ้านลูกทีมตกชั้นไปตกรอบไปแล้วครับ ทีมงานสแวักแก๊ก บอสโบ้ไม่เอาใช่ไหมฮะ บอสโบ้เอาอะไรฮะ <laughs> เออเทพจันทร์บอกพูดไม่ได้ เอาละครับตอนนี้ออนไลน์ทั้งสองสนามพร้อมแล้วนะฮะเข้าไปดูได้เข้าไปชมได้เลยฮะ เวลาเท่าเดิมนะฮะ เหมือนเดิมทุกอย่างครับเพิ่มเติมคือความมันละฮะละอูแน่ครับ กรรมการเตรียมไว้หูไว้ดีๆ ถ้าไม่มีอะไรผมจะบิ้วให้มีอะไรนี่แหละกับกรรมการวันนี้ฮะ <laughs> สนามหนึ่งกำลังจะพร้อมสนามสองเชิญเลยครับนกหวีดทั้งสองสนามเราจะเริ่มต้นพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับสนามหนึ่งครับสนามสองเชิญครับสนามสองเชิญเลยครับสนามหนึ่งรอท่านอยู่ครับตอนนี้ครับเชิญเลยครับสนามสองครับ สนามสองเชิญเลยครับสนามสองเชิญครับ สนามสองเชิญเลยครับสนามสองครับเราจะคิกออฟมาฝ่ายจัดแจ้งมาแล้วครับเมื่อกี้นี้ครับขอให้เสียงนกหวีดล้อมพร้อมกันครับโอ้โทษทีครับแหมไปใส่สกอร์ซะแล้ว รอแป๊บหนึ่งครับรอสักครู่ครับสนามหนึ่งรอสนามสองสักครู่ครับไม่เกินสามชั่วโมงครับได้เตะแน่นอนครับ <laughs> เออ ออนไลน์สดๆพร้อมกันสองช่องทางครับเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ฮะณสนามโรงเรียนบ้านดอนผวาครับ กับดอนผวาโอเพ่นครับครั้งที่สองครับ ทีมไหนพร้อมไม่พร้อมผมไม่รู้ครับแต่ดอนผวาอะคาเดมี่กับโนนลาวอะคาเดมี่พร้อมตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ <laughs> เออ เอาละครับสนามหนึ่งเริ่มแล้วครับยี่สิบนาทีเหมือนเดิมครับ สนามสองเลยครับ สนามสองระหว่างแตงโมแซ่บเวอร์ในชุดเขียวครับในหน้าจอนะครับอ่า ต้นผักสดในชุดขาวครับอ่าในหน้าจอเราจะเห็นได้ชัดกว่าครับหน้าจอตอนนี้สีขาวเป็น ต้นผักสดเขียวๆจะเป็นแตงโมแซ่บเวอร์เพราะว่ามีเขียวขาวผสมผสานกันนิดๆครับ กรรมการดูออกผมดูออกครับ <laughs> อยู่ที่กรรมการอย่างเดียวนะครับตอนนี้ โอ้ถือว่าใกล้เคียงนะกรรมการดูดูได้ไหมได้เนาะ เสียงบรรยายเรามาที่สนามสองนะฮะ เสียงบรรยายเรามาที่สนามสอง มาแล้วครับ เอาได้ ยังได้ มา แทงมาได้ครับ ขึ้นมาครับ ได้ คืนหลังกลับไป แตงโมแซ่บเวอร์ครับมาถึงตรงนี้แล้วนี่รัดกุมแน่นอนครับ แต่ความมันนี่มันเกิดแน่นอนครับเพราะว่านักกีฬาเราได้พักครับเป็นการแข่งขันสองวันครับรายการนี้ ฉะนั้นนี่ไม่ได้ใช้ร่างกายหนักมากมายครับเล่นต่อไปครับไม่มีเสียงนกหวีดครับเล่นต่อไป เล่นต่อไป ต้นผักสดยกมาโมงเช็ดจังหวะนี้ครับแล้วมีตัวเติมทันไหมยังทันครับต้นผักสดต้นผักสดต้นผักสดแหวกแหวกแล้วโดนผู้เล่นของแตงโมแซ่บเวอร์ดักได้แตงโมแซ่บเวอร์พาไปเองยังได้แต่โอ้โหชนกันเองครับหาบอลอยู่ตรงไหนจังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลของแตงโมแซ่บเวอร์ แหมสนุกเร้าใจกันจริงๆนะครับตอนนี้ฮะ บอลทุ่มของแตงโมแซ่บเวอร์ ทุ่มเข้ามา แตงโมแซ่บเวอร์ แตงโมแซ่บเวอร์ยิงไกลกว่านี้ฉลับครับจังหวะนี้ครับกรรมการมองเป็นฉลับครับ เป็นเตะมุมของแตงโมแซ่บเวอร์ โอ้เรียนเชิญแล้วครับใครไม่ได้ดูในช่วง สองสาม รอบสุดท้ายนี่รอบลึกๆแบบนี้ฮะรอบหกทีมรอบรองชนะเลิศรวมถึงรอบชิงชนะเลิศและอีกสองคู่ครับคู่พิเศษระหว่าง ยู สิบสอง แล้วก็ วี ไอ พี อาวุโสครับอย่าลืมมาชมมาเชียร์กันครับในช่วงนี้ฮะ ใครเสร็จธุระปะปรังที่บ้านเนี่ยเดินออกมาครับเออ ถ้าที่บ้านไม่ให้ออกมาเนี่ยบอกว่าขอดูหน่อยขอไปดูบอลหน่อย เออ เป็นบอลจากหน้าประตูของต้นผักสด ต้นผักสด ต้นผักสดยกมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของ แตงโมแซ่บเวอร์ ทุ่มเข้า มาโอ้ยโอ้โห นิดเดียวครับเมื่อกี้ครับนิดเดียวจะโหม่งถูกบอลเข้าประตูและนิดเดียวจะโดนเสาด้วยครับเมื่อกี้ครับโอ้โห จังหวะเดียวสองนิดเลยครับเมื่อกี้นี่ฮะ โอ้ ทุ่มเทสุดๆครับหมายเลขเก้าของต้นผักสดนะฮะ ใครจำแกได้ดีกาก้าครับโอ้จักรยานอากาศที่สวนเทียนคูณมาแล้วครับ เออคลิปนี้เป็นไวรัลเลยครับตอนนั้น เปิดบอลพุ่งพุ่งมาอ้าวชนะเบาแล้วสิโอ้โห พอจะพลาดจังหวะนี้ครับยังได้ครับยังได้ครับฟังเสียงดีๆนะสองสนามพร้อมกันนะฮะฉะนั้นนี่ต้องบริหารเสียงบริหารหูกันให้ดีแล้วจังหวะนี้กรรมการบอกเล่นต่อไปครับเล่นต่อไประวังครับระวังระวังครับระวังเล่นได้แล้วจังหวะนี้ฟาวล์ กรรมการได้เป็นฟาวล์ครับแม่นี่ครับ action เรารวมกับเกมครับตอนนี้ฮะโอ้โหตอนนี้นี่สนุกเร้าใจแน่นอนแหละครับ เอมาถึงตรงนี้ เล่นมาแล้วครับแตงโมแซ่บเวอร์แตงโมแซ่บเวอร์แตงโมแซ่บเวอร์ เล่นมาได้ระวังครับระวัง ได้ แทงมาครับ ได้ไหมแทงมาแล้วเอาแล้วสิครับตอนนี้ทิ้งไว้ ยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้กรรมการได้เป็นบอลของ ต้นผักสดครับ มาถึงตรงนี้แล้วทุกอย่างเป็นไปได้หมดแล้วครับ จังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลของ แตงโมครับ มีทิ้งไว้ทิ้งไว้ได้ โดนแย่ครับ กรรมการให้เป็นบอลของแตงโมแซ่บเวอร์ แตงโมแซ่บเวอร์ ทุ่ม ขึ้นหลังมา พอขึ้นกลับไปครับแตงโมแซ่บเวอร์แหวกสวยครับจังหวะนี้แหวกเข้ามาไหลแม่ไม่มีใครครับจังหวะนี้ฮะ โอ้ใครจำได้รอบที่แล้วนี่ต้นผักสดยิงในนาทีบาปเลยก็ว่าได้นะ นาทีสุดท้ายเลยครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาสู่ในรอบตอนนี้ได้ฮะ บอกเข้ามา เล่นสั้นๆเล่นสั้นๆแบบนี้เหนื่อยไหมครับเล่นแบบนี้หลุดแล้วแล้วปั๊มมา กรรมการให้เป็นบอลของ แตงโมแซ่บเวอร์ ได้แล้วจังหวะนี้เอาแล้วสิครับเข้าทางต้นผักสด ต้นผักสดยกยาวยาวมาเก็บไปเลยแล้วเตะทิ้งขึ้นมาก่อนครับ มาเข้าทางต้นผักสด ต้นผักสดเก็บได้ ต้นผักสดต้นผักสดแล้วโอ้โหบอลบอลข้ามไปครับ มาได้ มาได้แทงมาจังหวะนี้ตีเข้าหาครับโอ้โหความเร็วไม่เป็นสองรองใครครับจังหวะนี้กรรมการบอกเบียดกันไหลกันชนไหลครับจังหวะนั้น โอ้โหหลุดแล้วครับจังหวะนี้เอาที่โอ้ปล่อยหลุดเฉยครับจังหวะนี้เอาแล้วไงโอ้โห เอ จังหวะหลุดแบบนี้ครับเกือบไปแล้วครับโอ้โห ปล่อยไปครับจังหวะนี้ เอ กรรมการให้เป็นบอลของต้นผักสดครับ โอ้โหสกอร์นี่ยังไม่ขยับทั้งสองสนามครับตอนนี้ เกมมันตึงนะเกมมันตึงนะ โยกมาแม่เบาไปหน่อยครับเข้ามือผู้รักษาประตูของ แตงโมแซฟเวอร์แตงโมแซฟเวอร์แตงโมแซฟแล้วมีเสียงนกหวีดครับจังหวะนี้ครับ กรรมการเอาระวัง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 ครับ แตงโมแซฟเวอร์ ใครครับ กรรมการได้เป็นบอลของต้นผักสดครับ ทุ่มกับปืนหลังไปครับต้นผักสด ขอขึ้นไป ต้นผักสด ยกยาวยาวมาเก็บได้ มาแล้วโอ้โหฟาวครับจังหวะนี้ครับแม่กรรมการเป่าแล้วไม่ได้เปรียบครับย้อนกลับมาให้ครับเป็นฟรีคิกของต้นผักสดครับ เอาละครับฟรีคิกระยะนี้ได้ลุ้นแล้วครับต้นผักสดครับ จะเล่นยังไงครับจังหวะแบบนี้ เล่นยังไงมีหลอกแล้วอัดเข้าไปติดกับแพ้โอ้ล้มครับโอ้ดูดูผู้เล่นก่อนครับดูผู้เล่นก่อนครับจุกเลยครับแบบนี้ แพทย์ประจำทีมของแตงโมแซฟเฟอร์ครับเชิญแล้ว แตงโมแซฟเฟอร์เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับจุกเลยครับล้มตั้งลูกหนักจริงๆครับลูกนี้ครับ แหมดูครับไหวไหม ไหวครับยังไหวครับจุกไหมครับแหม ซุปเปอร์เทพไทยครับยังไงก็ไหวครับจะบอกว่าอย่างนี้ฮะ DONPAWAไม่เข้ารอบก็เพราะไม่มีเขานี่แหละเขาบอก <laughs> เออ แซวบ่อยเกินไปแล้วตอนนี้ <laughs> ทิ้งมาได้ ยังได้อยู่ครับ แตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์แตงโมแซฟเฟอร์ติดผู้เล่นของต้นผักสดต้นผักสดต้นผักสดไหลขึ้นหลังกลับมา ไหลออกไปทางกาไฟเบิ้ลเร็วครับวันนี้เอาแล้วสิครับโอ้โหมาทางไหนไปแล้วแตงโมแตงโมจะเอาอยู่ไหมครับจังหวะนี้ต้นผักสดต้นผักสดมาแล้วแล้วแล้วยิงโอ้โหทุ่มมาได้แล้วโอ้โห โอ้จังหวะโต้กลับเร็วของ ต้นผักสด เอฟ ซี ครับแม่น่ากลัวเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วครับ เออ บอลจากหน้าประตูของแตงโมเซฟเฟอร์ครับยกยาวยาวมาแม่ ไม่ผ่านครับจังหวะนี้ วางเร็วออกมา ยิงไม่ได้เหยียบได้ ระวังครับระวัง ยิงไว้แตงโมเซฟเฟอร์แตงโมเซฟเฟอร์ แตงโมเซฟเฟอร์มาได้อยู่ ได้ไหลออกไปติดผู้เล่นเอาแล้วสิครับได้แล้วครับตอนนี้ต้นผักสดต้นผักสด ต้นผักสดโอ้โห โอ้ เรียบร้อยครับแม่ แล้วกรรมการหยุดเวลาทันทีเลยครับแม่มีผู้เล่นเจ็บครับหนึ่งศูนย์ครับ ต้นผักสดโอ้โหยิงขึ้นนำไปแล้วครับตอนนี้ โอ้เอาละสิครับตอนนี้ครับ โอ้โหครับมาลูกจังหวะนี้ครับเด็ดขาดครับ หลุดไปแล้วไม่พลาดครับ พ่อปิดเน็ตแล้วนะ พ่อเปิดเน็ตทิ้งไว้ตั้งนาน โอ้โหครับตอนนี้ครับมาแล้วครับต้นผักสดครับสกอร์แรกสนามสองมาแล้วครับ สนามหนึ่งเป็นยังไงไม่รู้ครับตอนนี้ยังศูนย์ศูนย์ครับมองไป ได้อยู่ครับ ไม่ได้ ต่อมา แตงโมเซฟเฟอร์ แตงโมเซฟเฟอร์ ไหลขึ้นมาครับมา แตงโมเซฟเฟอร์โดนต้นผักสดดักได้ครับ แล้วมาเข้าทางผู้เล่นของต้นผักสดด้วย ต้นผักสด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 โดนดักครับจังหวะนี้ครับอยู่เลยครับ เอาสิครับตอนนี้แตงโมเซฟเฟอร์แตงโมเซฟเฟอร์แตงโมเซฟเฟอร์มาแตงโมเซฟเฟอร์จี้เข้าหาท้าดวลแล้วตอนนี้ครับแล้วจังหวะนี้โอ้ ฟาว เอาแล้วครับตอนนี้ฮะ โอ้ตอนนี้นี่เกมตึงแล้วครับตอนนี้ครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับได้ลุ้นแล้วครับ จังหวะนี้ฟรีคิกได้ลุ้นแล้วครับ อยู่กับบอลกันสองคนแล้วโอ้มีบอลครับมีบอลเข้าไป ถึงแล้วครับตอนนี้ครับ เล็งแล้วครับตอนนี้ครับนี่ฮะหมายเลขยี่สิบห้าครับอยู่กับบอลครับ เล็งแล้ว ยิงอัดกำแพงครับจังหวะนี้ ยังมาเข้าทางผู้เล่นของแตงโมเซเวอร์เอายกมาไม่ดีเท่าไหร่ครับยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้เบียดจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มครับ กรรมการจะเป็นแค่บอลทุ่มบอลทุ่มของแตงโมเซเวอร์เก่าแล้วครับ ต้นผักสดต้นผักสดต้นผักสดมาได้ต้นผักสดมีตัวเติมมีตัวเติมจะไปทางไหนมีออกมาทางด้านขวาแล้วโอ้โหจับบอลพลาดครับจังหวะนี้ครับ เออเสียหายหลายแสนเลยครับ เสียหายหลายแสนแล้วจังหวะนี้บอลครับบอล เอาละครับแตงโมแซฟเฟอร์ครับตามลูกเดียวครับแตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์กลับขึ้นหลังอ่ะ ตั้งโซนมาครับวิ่งมาทางนี้ครับแตงโมแซฟเฟอร์ แตงออกไปตรงๆยิงไม่ได้ แล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ได้ว่าอะไรเล่นต่อไป ติดจังหวะนี้ติดผู้เล่นของต้นผักสดครับ กะดอนไป ออกข้างครับกลายเป็นบอลทุ่มของแตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์มาครับ ไหลมา แทงออกมาได้ก่อน ไหลไปได้แล้วแม่จังหวะนี้ต้นผักสดแย่ได้เอาแล้วสิครับต้นผักสดแม่ยังจับบอลไม่อยู่แล้วเบียดแล้ววันนี้โอ้ก็เจตนาไม่เล่นบอลครับกรรมการมองอย่างนั้นครับตรงนี้ ให้สัญญาณมือพร้อมใบเหลืองครับ เอ โอ้โหกลายเป็นบอลของต้นผักสด เอฟ ซี ครับ มาชมจังหวะนี้ครับฟรีคิกของต้นผักสดครับ เปิดมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของแตงโมแซ่บเวอร์ ระวังศีรษะครับ แตงโมแซ่บเวอร์ แตงโมแซ่บเวอร์ จังหวะนี้ยังเป็นบอลของแตงโมแซ่บเวอร์ครับคนละสนามครับเล่นต่อไปครับเล่นต่อไป คนละสนามครับ กรรมการได้เป็นบอลออกหลังครับ ยกยาวยาวมา ติดผู้เล่นของ เอาละสิครับแตงโมแซ่บเวอร์ได้ แตงโมแซ่บเวอร์ระวังครับระวังแล้วโอ้ยไม่ตรงกรอบครับ
โอ้รอรอรอบอลไหลกลับมาด้วยน้อง
ยกยาวยาวมาเฮ้ยหลุดมือหลุดมือหาบอลไม่เจอบอลอยู่ตรงไหนแล้ว แล้วแม่ยังเคลียร์มาได้ครับ มาเข้าทางผู้เล่นของต้นผักสดแม่ ออกข้างไปครับ กลายเป็นบอลทุ่มของต้นผักสด บอลทุ่มของต้นผักสดครับ มาได้ครับ มาได้ ยกออกมาเก็บได้ไหมแหมเก็บได้ครับ โอ้โหครับสนามหนึ่งมีสกอร์แล้วครับตอนนี้ครับน้องโชกุนครับ ออกนำพิมายกอล์ฟเอ็กวีรลักษณ์การโยธาไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเอาแล้วครับมีสกอร์แล้วครับตอนนี้สำหรับ สนามหนึ่งครับส่วนสนามสองนี่ยังนำอยู่ครับหนึ่งศูนย์ครับ ทุ่มเข้ามา ยังได้ ต้นผักสด ต้นผักสด ต้นผักสดออกมาทางหลังทันไหม ยังทันครับยังทันแล้วไปต่อได้แล้วมีเหนียวกรรมการบอกไปได้เลยแล้วยิงแม่ติดบล็อกครับบอลเอาเป็นเตะมุมครับ กรรมการได้เป็นเตะมุมครับ เดี๋ยวครับมีย้อนหลังครับจังหวะนี้ฮะ ใบเหลืองครับ โยกมามงชงมาครับ เก็บได้ได้ ยิงโอ้โหข้ามคานกันไปครับ มาได้
โก้ดูคู่ในนะโก้ในในพอ โก้ดูดูดูคู่ไว้
แต่มาครับ
นัดนัดหน่อยหน่อย
ระวังครับระวังระวัง ระวังครับระวัง
ไม่เป็นไรมันได้อยู่วะมันเก็บบอลได้ไม่ต้องอะไรโก้ออก
แทงมาครับ เปิดมาแล้วจังหวะดาบสองไม่ไปไหนครับบอลจังหวะนี้ ยังเป็นบอลของแตงโมเซฟเฟอร์ครับพาบอลขึ้นมาใหม่ แตงโมเซฟเฟอร์ โดนบีบมาครับไล่แถวสองโดนจิ้ม เปล่าครับจังหวะนี้ครับ กรรมการได้เป็นบอลของต้นผักสดครับ เป็นบอลของต้นผักสด ครับ ครับสนามหนึ่งให้สัญญาณมือมาแล้วครับสองนาทีครับ สนามหนึ่งครับให้อีกสองนาที สำหรับสนามหนึ่งครับสนามหนึ่งให้อีกสองนาทีนะ สนามสองนี่ยังไม่มีสัญญาณใดๆครับเล่นต่อไปครับ มาได้ โอ้โหหลุดไปแล้วครับจังหวะนี้ครับต้นผักสดมีเวลามีเวลาโอ้โหเน้นเน้นโอ้โห เน้นย้อนกลับมา แทงดักได้แล้วไม่ให้พลาดครับจังหวะนี้เอาแล้วครับ บอกขอยาวๆแหม่ เล่นต่อไปครับ แทงออกมา แตงโมแซมเบอร์แตงโมแซมเบอร์แตงโมแซมเบอร์ลากลากแบกไปแล้วอัดจังหวะนี้โอ้โห ถือว่าได้ลุ้นแล้วครับกลายเป็นเตะมุมของแตงโมแซมเบอร์ครับ แทงมา เข้ามือครับจังหวะนี้ได้หายใจหายคอครับสำหรับต้นผักสด เปิดบอลยาวๆโด่งๆครับจังหวะนี้เก็บได้เอ้า แล้วโอ้ เรียบร้อย โอ้โหครับสองศูนย์ครับ โอ้โหกรรมการได้อีกหนึ่งนาทีครับสนามสองครับ สนามสองกรรมการได้อีกหนึ่งนาทีครับแม่ ให้อีกแค่นาทีเดียวโอ้ย ยังไงครับยังไงครับ ใบเหลืองของต้นผักสดครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหสองศูนย์ไปแล้วครับตอนนี้ครับสนามที่สองนะฮะ สนามหนึ่งนี้เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วครับแม่ลูกเดียวครับ โอ้ยหนึ่งประตูต่อสองครับเอาครับยังมีเวลาครับยังมีเวลาครับไล่ขึ้นมาแล้วครับแตงโมแซ่บเวอร์ โอ้เวลายังเหลือเป็นนาทีครับตอนนี้ครับเอาแล้วสิครับ นาทีแบบนี้แหละครับสนุกแน่แล้วครับ โอ้โหเอาแล้วสิครับแตงโมแซ่บเวอร์จะไล่ทันไหม โอ้ แล้ว ไม่ทันแล้วครับโอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็น ต้นผักสด เอฟ ซี X มาดามนอไม เอฟ ซี ครับเอาชนะ แตงโมแซ่บเวอร์ไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับสำหรับรอบ หกทีม